Poland seeks access to nuclear เห็นไหมฝีมือ Trump เนี่ยทำให้โปแลนด์อยากได้อาวุธนิวเคลียร์เลย จะไม่มีเนโตดูแล จะไม่มี US ดูแล Trump mulls pulling US troops out of Germany <laughs> ผมให้ท่านผู้ชมลองคิดดูนะว่าฐานทัพของสหรัฐในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยหรือทหารซึ่งประจำการอยู่ในเยอรมนีของสหรัฐเนี่ยคือทรัมป์ต้องการ reset โลกกลับไปสู่ยุคสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ใช่ไหมที่มันไม่มีความสัมพันธ์พิเศษระหว่างญี่ปุ่นเยอรมัน เพราะว่านี่เป็นฝ่ายซึ่งพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 อเมริกาก็เลยต้องมีเขาเรียกว่า military base แล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ ยุโรปก็จะเริ่มมีการจัดสรรงบประมาณกระทรวงกลาโหมเยอะขึ้น เขาเรียกว่ายุโรป will militarize นะฮะ so will Japan สร้างความปั่นป่วนตามมาแทนที่จะอยู่กันอย่างสันติ U.S. President Donald Trump is considering pulling American troops from Germany and redeploying them to Hungary <laughs> จะส่งทหารไปฮังการีไปช่วยวิกเตอร์ออร์บาน ถ้าเตรียมทหารไว้ที่ฮังการีเพื่อรบกับรัสเซียอันนี้น่าสนใจ หรือทรัมป์ต้องการให้เยอรมันเนี่ยกลับไปยิ่งใหญ่เหมือนกับสมัยยุคไคเซอร์ ทั้งหมดนี้มันไม่มีวันจบดีแล้วฮะ ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยการที่เปิดทางให้ฝรั่งเศสและเยอรมันกลับไปยิ่งใหญ่เหมือนเมื่อก่อน ด้วยการจัดสรรงบประมาณกระทรวงกลาโหมมหาศาล เริ่มมีทัศนคติว่าต้องการอาวุธนิวเคลียร์ ผู้นำโปแลนด์เพิ่งออกมาบอกว่าอาจจะต้องมีอาวุธนิวเคลียร์นะทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะนโยบายงี่เง่าของทรัมป์ ก่อนอื่นต้องย้ำว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่สวยงามต่อโลกใบนี้ในเวลาที่ผู้ซึ่งเป็นฝ่ายรุกรานในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยตอนนี้เนี่ยได้รับความชอบธรรมจากประธานาธิบดีสหรัฐให้เพิ่มศักยภาพในการสู้รบของตนเอง สัญญาณที่ทรัมป์ส่งไปที่ญี่ปุ่นและเยอรมันและโปแลนด์นะเวลานี้คือคุณสะสมอาวุธได้เลย คุณเพิ่มงบประมาณกระทรวงกลาโหมเลยดีผมชอบ อเมริกาอุตส่าห์ชนะสงครามโลกครั้งที่สองมา เพื่อให้คุมประเทศต่างๆ เหล่านี้ได้ไม่ให้ toxic มันเป็นประโยชน์ต่อสหรัฐคือคุณเรียนหนังสือหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้คุณเรียนวิชาอะไรบ้าง แต่ว่ามันมีวิชาที่เขาสอน แม้กระทั่งตัวผมเองซึ่งไม่ได้เป็นคนอเมริกัน ผมก็เรียนวิชาต่างๆ เหล่านี้ และที่เขาสอนกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ระหว่างบรรทัดที่ชัดเจนมากว่าอเมริกาอุตส่าห์ลงทุนลงแรงในการชนะสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะฉะนั้นฝ่ายซึ่งพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขาต้องถูก pacify ไป และราคาที่อเมริกายอมจ่ายซึ่งจ่ายได้ก็คือมีทหารมีฐานทัพ คอยรักษาความมั่นคงในเยอรมัน ในยุโรปตะวันตก ในญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะได้ไม่เป็นแบบญี่ปุ่นก่อนสงครามโลกครั้งที่สองไง เยอรมันจะได้ไม่เป็นเยอรมันอย่างก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 ไง อเมริกาดูแลด้านความมั่นคงให้กับประเทศต่างๆ เหล่านี้ เพราะว่าประเทศต่างๆ เหล่านี้ถ้าปล่อยให้เขาทำเอง แล้วเขาเริ่มรุกเนี่ยนะฮะ มันจะกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน คือมันไม่ต้องมีความรู้ก็ได้ฮะ มันเป็นที่เข้าใจกันว่าเมื่อชนะสงครามโลก คุณดูแลภาพรวมของโลกไปเรื่อยๆ ด้านความมั่นคงในปีกของฝั่ง ซึ่งเขายอมสยบต่อคุณเรียบร้อยแล้ว อุตส่าห์ให้ญี่ปุ่นและเยอรมันเนี่ย neutralize ตนเองออกไปอ่ะแล้วในวันนี้คุณมาเปิดทางให้ทั้งญี่ปุ่นและเยอรมันและโปแลนด์เนี่ยและฝรั่งเศส หรือ Trump อยากเห็นคนในยุคนี้ทำตัวเหมือนนโปเลียน สงสัยอยาก เพราะว่าเป็นคนซึ่งชอบผู้นำแบบปูตินทรัมป์อยากเห็นแบบปูตินเนี่ยในฝรั่งเศสและในเยอรมัน ใช่ไหม อยากเห็นแบบปูตินน่ะในญี่ปุ่นใช่ไหม คือคุณซาดิสขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมันเขาเรียกว่ามันเป็น genie out of the bottle นะฮะ ตอนนี้เมื่อประเทศต่างๆ เหล่านี้ซึ่งเป็นฝ่ายอักษะในสงครามโลกครั้งที่สองหรือครั้งที่หนึ่งแล้วแต่ประเด็นก็คือว่าเป็นฝ่ายอักษะในอดีตเป็นฝ่ายซึ่งเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายรุกเป็นฝ่ายบุกก่อน ในเมื่อประเทศในอดีตซึ่งเคยแพ้สงครามโลก มีความรู้สึกว่าตนเองสามารถเขาเรียกว่า go on the offense ได้ คุณกำลังเปลี่ยนบรรยากาศของโลกไปเลย ในทางที่มันไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม อันนี้เป็นความเสียหายที่ Trump ได้ทำให้กับโลก นี่เป็นประธานาธิบดีที่แย่ที่สุดที่โลกเคยมีมา เผลอๆสำหรับประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะที่แย่ที่สุดที่โลกเคยมีมา มันไม่ใช่เป็นการเปลี่ยน international world order คุณกำลังให้ท้าให้ประเทศต่างๆเนี่ยสะสมอาวุธฮะมันไม่ดีเลยฮะมันไม่ดีเลย มันไม่ดีสำหรับสหรัฐอเมริกาด้วยนี่คือประเด็น Why Washington stance will pave way for Russian expansionism ท่าทีของรัสเซียซึ่งเขาเรียกว่า unchecked ไม่มีใครคอยตรวจสอบการใช้อำนาจของปูตินในที่สุดก็ทำให้เขารุกคืบเข้ามาในยุโรปตะวันออก แล้วก็ในทะเลดำมากยิ่งขึ้นนะครับ Trump threatens new sanctions on Russia. Yes, but are there any new sanctions? Is it possible to implement new additional sanctions that were not already in place during the Biden administration? คือมันมีไหมมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมที่ไม่ได้ลงดาบลงมือไปแล้วในยุคของไบเดน คือประเด็นก็คือว่ามันเป็นการแสดงท่าทีว่าตนเองเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ขึ้นกับปูตินทั้งที่ตนเองขึ้นกับปูติน ที่ Trump ประกาศเนี่ยเหมือนกับชมเชยปูตินด้วยซ้ำไปว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาก็บุกยูเครนหนักแบบนี้ thank you อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันตลกโอเค France 24 เขาเทียบเลยว่ารัฐบาล Trump มีความคล้ายคลึงกับอำนาจรัฐนาซีในอดีตในเยอรมันอย่างไร ผมไม่ได้มองว่า Trump มีศักยภาพระดับเดียวกับฮิตเลอร์ เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้ว Trump อยู่ในสภาพซึ่งไม่ได้ทำในสิ่งที่จะทำให้อเมริกาแบบยิ่งใหญ่ขึ้นมาแบบครองโลกไง คือปัญหาของ Trump คือการเป็นประธานาธิบดีที่ไม่ดีต่อสหรัฐทั้งทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง เปรียบเทียบกับฮิตเลอร์ไม่ได้ คือแน่นอนฮิตเลอร์ในระยะยาวสิ่งที่ทำไปก็คือเยอรมันพังด้วย แต่ว่าโลกเละเทะไม่เหลือ แต่มันไม่เหมือนกันเพราะว่า Trump ไม่มีประสิทธิภาพในการทำให้ประเทศตนเองนั้นยิ่งใหญ่ นะฮะไม่ได้ขยายกิจการทางการทหารที่จะทำให้ไปยึดแคนาดาหรือกรีนแลนด์หรือเดนมาร์กได้ เขาไม่ได้ทำให้ยิ่งใหญ่เขาทำให้สหรัฐอเมริกาแย่ลง เป็นที่รังเกียจมากขึ้น แล้วก็มีศักยภาพด้านเศรษฐกิจที่ลดลงนะฮะอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น GDP โตช้าลง